สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้เข้าสู่ช่วงของอนุบาล ROV อีกแล้ว ซึ่ง หัวข้อวันนี้ครับคือเรื่องของเวทแวมไพร์ครับผม เวทแวมไพร์เป็นความสามารถของไอเทมและ rune และฮีโร่ที่คนใช้กันน้อยนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทั้งเกมครับมีไอเทม 2 ชิ้นที่มีเวทแวมไพร์คือวลาดอิมเพลเลอร์เวทแวมไพร์ 15% และเลียเบสซิ่งครับที่เวทแวมไพร์ 20% แล้วมันทำอะไรได้เวทแวมไพร์ฮะ มันคืออย่างนี้ครับ เห็นเลือดผมลดไหม ถ้าผมยิงเวทไป ผมจะเลือดเด้งมาเนี่ย 65 52 เนี่ย คือผลจากเวทแวมไพร์ครับ เวลาใช้เวทแล้วมันจะดูดเลือดศัตรูไปได้นั่นเอง แล้วยิงไปอยู่ที่ เท่าไหร่นะ 650 เดี๋ยวดูอีกที ดูนะฮะ ปุ๊บ 650 ได้กลับมา 65 520 ได้มา 52 คือได้ประมาณ 10% นะครับ ไม่รู้มันคิดยังไง เพราะว่าในไอเทมมันบอกว่า ดูดเวทแวมไพร์ 20% เห็นไหม แต่มันดูดมาแค่ 10% เอง เป็นเรื่องที่ หรือว่าอาจจะคิดไปกลับก็ได้ฮะ ไป 10 กับ 10 อะไรเงี้ย ของกิซี่นะ แต่ว่าข้อเสียของเวทแวมไพร์คือว่า skill ลงพื้นครับอย่างเงี้ย ไม่ดูดเลือดเห็นป่ะ damage ขึ้นแต่เลือดไม่ดูด หรือกระทั่ง ulti ครับ เดี๋ยวไป ulti โชว์ให้ดู นี่ฮะ ulti ของกิซี่ปุ๊บ เลือดไม่เด้งเลยครับ ยิงโดนเต็มแต่เลือดไม่เด้ง แต่พอ wave ปึ้ง ได้เลือดคืนครับ คือชิ้นเนี้ยฮะ เวทแวมไพร์เนี่ย มันเป็น skill ที่ เพิ่ม heal ตัวเองได้อะ เอาไว้ยืนเลนได้บ้างครับ เดี๋ยวแล้วถ้าหลายตัวมันจะดูดขนาดไหนดูนะฮะ เนี่ยดูดรัวอยู่เหมือนกันนะ ถ้ายิงหลายตัว แต่ก็ไม่ค่อยคุ้มค่าครับ เพราะว่าเวทแวมไพร์เนี่ย ดูดอยู่ที่แบบ ยิงไปก็หลักร้อยแล้วกัน แล้วดูดแค่ skill เดียวคือถ้า wave ของคิซี่ครับ ถ้าเล่นคิซี่นะ ไอพวกเวทลงพื้นนะฮะ อันเนี้ยอย่างเงี้ยดูด บวก52 52 ยกไม่ดูด ulti ก็ไม่ดูดครับ เห็นปะ มันเลยไม่ค่อยคุ้มครับ เดี๋ยวเราไปให้ป้อมยิงนิดหน่อยจะได้ test ดูว่าถ้ายิง creep ยกฝูงมันจะขึ้นเยอะไหม ด้วยความที่มันมีไอเทมให้ใช้งานน้อยครับ แล้วก็ดูดไม่เยอะ เป็นเหตุให้เวทแวมไพร์เป็น skill ที่ค่อนข้างกระถูกลืมครับ คนไม่ค่อยใช้กัน มา ขอสัก3เปี้ยง1ตัว2ตัว3ตัวนี่ฮะ ถ้าโดน เยอะๆก็ดูดหลายทีแต่ก็ไม่ค่อยคุ้มครับ ดังนั้นสรุปได้ว่าเวทแวมไพร์เป็น skill ที่ ดูดเลือดจากการโจมตีเวทครับ คือใช้เวทยิงอ่ะมันจะดูด แต่เงื่อนไขมันเยอะฮะ ต้องเป็นเวทที่แบบเล็งเป้าอ่ะดูจากอากาศแล้วนะ คือลงพื้นก็ไม่นับ ยก ulti กดมุซัวก็ไม่นับครับ ต้องเล็งเป้าเท่านั้นฮะ มีลากนิ้วอย่างเงี้ยมันถึงจะนับให้เนี่ยอย่างเงี้ยดูด โอเค ขอจบการแนะนำเวทแวมไพร์เดี๋ยวเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าป๋าลาไปก่อน สวัสดีครับผม